กราบสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมมาใหม่กับเกมแนว drift รถเหมือน Speed Drift อย่างเกม KartRider Drift นะเป็นเกมแนว drift รถเหมือน Speed Drift แต่เป็นใช้เป็นเกม Speed Drift ฉบับเด็กๆนะครับหนูน้อยมาขับรถเล่นนะครับ ไปกันแล้วก็ไปเล่นกันเลยครับไป โอ้ยเป็นรถ Google Play Store ด้วยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ก็แรงครับรถรถ วี ไอ พี เปล่ารถแจก <laughs> ก็แย่จัง <laughs> ตอนนี้เราเล่นแบบเป็นทีม โอ้โห พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วกับดัดน้ำแข็ง two three one ไป อะไรวะเขานำหน้าไปแล้ว โอ้โหฟีด drift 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 โอ้ยโอ้ยบาไปแล้ว สุดยอดการ drift หาเหวอะไรวะเนี่ยอ้ายชนมั่วเลย เข้าใจไหมเด็กมาขับรถล่ะครับ มันก็งี้แหละ เข้าใจหน่อย ว้าว ทำลายศัตรูข้างหน้า ทำลายศัตรูใหม่อ่ะเขาก็อยู่ทีมเราดีหว่า โอ้โหโอ้โหโอ้ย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  โอ้ย มามามา ตอนนี้ทีมเรานำโด่เลย ทีมเราไปถึงไหนก็ไม่รู้ เรายังอยู่นี่อยู่เลย โอ้ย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 ชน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  บ้าบ้าไปแล้ว ดิบิกอี เอ้ยเอ้ยมันนำไปแล้ว โอ้ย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 ส่งจรวดไป มันนำไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ ดูดแม่งเลยดูด นะเอาสิโอ้โหเราอยู่ที่หก แวบ ดิบไม่ทัน ไปไป ล็อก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  เฟอร์แลนด์เฟอร์แลนด์เฟอร์แลนด์อะไรวะเนี่ย มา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  อุ้ย ดิฟฟิวโอ้ยชนแหลกเลย โอ้ย โอ้แม่งเกาะกลุ่มยังไงทีมแล้วก็ชนะ แซงไปแล้ว เซนไซอยู่ไหนวะ แวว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 อุ้ยตกเลย ตกกันหมดเลย ยังไงทีมก็ชนะแบบวินวินบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว เกินไปเกินไป เกินไปแล้วไปไปตาที่สองไป โอ้โหแม่งด่านเดิมนะครับ ไป ไป อะครับโอ้ยทีมเราสองคนนำโดเราก็อยู่ท้ายๆเหมือนเดิม โอ้โหอย่าเพิ่งดิฟอย่าเพิ่งดิฟโอ้โห มา เราไม่ได้ดิฟเลย โอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้โหด่านโอ้โห สุดยอด โอ้ยเราอยู่ที่แปดเลยดีกว่า แอป มาแล้วมาแล้ว ที่ห้าต้องเป็นของเรา ที่ห้าต้องเป็นของเราสี่ ที่สามแล้วที่สามแล้ว เราอยู่กับทีมเราแล้ว เราต้องอยู่ห่างกับพวกมัน ไป ปีบนี่ ไปกันเลยเพื่อน อ่าอ่าปล่อยพี่ปล่อยพี่ โอ้โหเก็บตรงนี้หมายเลยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันตามมาแล้วมันตามมาหมดเลยแม่งเอ้ยอยู่ดีก็ล่วงที่เจ็ดเฉยเลย มา โนสปีด มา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  มาแล้วมาแล้วฟลนฟลน ตามสุดท้ายแล้วเราแซงมันเราแซงมัน เฮ้ยเราแซงมันไม่ได้โอ้ยแม่งติดกันเลย ไปไป ไอ้ เก็บตรงนี้ไปเลย โอ้โหเราอยู่ที่เจ็ดโอ้โหเราชนมั่ว แล้วก็ดิฟรถไม่เข่งอะครับ เราจะทำยังไงอะ เออ เออดิฟรถไม่เก่งครับจะทำไงครับ สามสองหนึ่งหมดเวลา จบแล้วละกัน โอ้โหเย่ชนะชนะชนะ เฮ้เกมนี้ก็มีระบบตัวละครหลายแบบ มีทั้งตัวน่ารัก หุ่นยนต์ไซบอร์ก โอ้แล้วก็ผู้หญิงเด็กหญิงเด็กหญิงอ่ะโอ้ เฮ้ยสวยยังน่ารักจังเลยอ่ะไอ้ก็ดินจา โอ้โห หญิงงู อันนี้ก็เด็กเอ้ ต่อไปก็ดูรถแล้วครับ รถผมว่ามันยังมีแค่นี้อ่ะอ่ะรถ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  นี่ จริงๆมีรถเยอะกว่านี้ครับโอ้โหผมมีแค่สี่คัน ห้าคัน ตอนนี้ก็สามารถปรับ ตกแต่งพวกสัญลักษณ์เปลี่ยนล้อเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนลาย อันนี้ก็เปลี่ยนสีของ อะไรวะเขาว่าอะไรวะ เออมอเตอร์ความเร็วกัน ตามชื่อเลย เขาเปลี่ยนป้ายทะเบียน <laughs> โอ้มีตกแต่ง จากการดีไซน์รถโอ้ เราสามารถทำรถได้ตัวเองเลยเหรอเนี่ย หรือปรับแต่งเจ๋งอะ่ะ เออดีว่ะ อ๋อสามารถเปลี่ยนสีได้ อ๋อเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีแดงสีนู้น เฉดสีโอ้โห เจ๋งอ่ะ เออ ก็ยืนยันนี่ เกินไปเกินไป โอ้โห อิโมจิ เฮ้ยทำไมวะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใจคลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าโชคดีครับไปละบ๊ายบายเฮ้ยลืมบอกไป เกมนี้มีล็อกอินเจ็ดวัน วันที่สามมันจะได้รถฟรีด้วยนะครับ โหลดมาเล่นเลยครับวันนี้เท่านั้นครับไปละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโหลดมาเล่นได้เลย ไปละบ๊ายบาย